ฮัลโหล
ฮัลโหลตัวเองไปดู Netflix กันไหม
ได้ดิ ตอนไหนอะ
อีก5 นาทีถึงนะ
โอเค ได้เลยเดี๋ยวเราแต่งตัวรอนะ
โอเคเจอกันครับ
จ้ะหุยผู้ชายจะรับไปดู Netflix ที่บ้านแน่เลยอะแต่งตัวแป๊บ
เป็นไงตัวเองชอบไหมอยากดูเรื่องไหนบอกได้นะ
เออเออชอบชอบชอบ
แอร์เย็นนอนสบาย
อืมเออไม่ได้พาไปดูที่บ้านหรอกเหรอ
เปล่าเดี๋ยวนี้เขาดู Netflix กันที่รถแล้วเพิ่งไปติดเซ็ตลำโพงมาใหม่เนี่ยเสียงดังก็คือเหมือนกับดูในโรงหนังเลยเนี่ยตัวเองอยากดูเรื่องไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดให้เลยเนี่ย
อืมมนต์รักนักพากย์ละกัน
เนี่ยโรงหนังแบบ real time นะอยู่กัน2 ต่อ 2ด้วย
เออเออโอเค อืมอืม อืม สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเสียงก็ดีอ่ะนี่ไปติดเครื่องเสียงมาใช่ไหมอะ <laughs> อร่อยไหมตัวเอง
อร่อยมากเลย
ดูสิดูดู
ตัวเองกินบ้างก็ได้นะ
อืม
โอ้ยหนังอะไรเนี่ยสนุกจังเลย
อืมสะใจมาก
ลำโพงที่ Mirage นี่เขาดีจริงๆเลย